ครับพบกับทัศนวิทย์ ชาแนล นะครับ แบบบ้านๆนะครับมื้อนี้ มาบ้านกระหวันนะกระหวันตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอพยุนะครับ จังหวัดศรีสะเกษพอดี มาเงินเอ่ยนะครับที่เพิ่น มาดูนะครับมาดูนะเพิ่นมาทางนี้กับมาพอ ไอ้หน่อไม้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดแบบ สวนเกษตรแบบผสมผสานนะเพิ่นได้กินคนเดียวเดี๋ยวพามาเมืองครับโอเคครับ หน่อไม้ครับ <coughs> นี่ไงนะครับนี่ ลำบักไงนะครับก็ที่ว่าไผ่หวานกับบ่แม่นนะครับ1 นอ2 นอ3 นอกำลังขึ้น4 นอ5 นอ6 นอครับนะ โอ้โหกำลังขึ้นดีเลยครับ8 9 10 11 12 นอนี่ก้อนหนึ่ง นี่ก้อนหนึ่งนะครับ เบิ่งนะ อ้าวเดี๋ยวมาเมืองอีกหม่องหนึ่งนะครับเพิ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลากล้วยเพิ่นนะปลากล้วยพอได้กิน มีบะกูดมีกล้วยเห็นบ่ นี่คือบ้านเฮาครับอยู่ง่ายๆปูนโอ้ บะคุงมัน ดกจนมันล่มครับ ปาติ จนเอาเด็กไม่ค้ำไว้ครับดีดีดีเพิ่นได้กินบะคุงนะครับพุทธคุณกับไผ่น้อย นะตัวนี้ ปาติปาติโอ้บะคุง ว้าว อย่าได้ไปตำสมนั่นอยู่นี่ นะ เดี๋ยวมองอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ เห็นบ่ครับ มียังหัว กล้วยนะครับกล้วยแล้วก็มีมะแข้ง นะ นี่คือมะแข้ง มันเป็นแข้งหนาแข้งนะครับแข้งภาษา ลาว มีคาเนี่ย มีตะไคร้เห็นบ่ว่าต้องเฮ็ดกินยัง แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็กะเพรา นี่กะเพราครับนี่กะเพรา เห็นบ่ครับมัน อยู่แบบบ้านๆบ่ต้องไปซื้อถ้าอยู่ในเมืองนี่ซื้อเลยครับนี่ผมอยู่คืออยู่ในเขตเมืองนี่ซื้อตัวนี้ก็ผู้ โอ้นะมีผู้ นะเห็นบ่กล้วยก็กำลังขึ้นนี่บักคุงเพิ่น โอ้บักพร้าวอุ้ย บักพร้าวเตี้ย นี่ต้นต่ำๆนี่ออกอันนี้นะครับเนี่ย โอ้มีฮอดอ้อย ติ นะ น้ำเพียงพอนู่นน้ำ นะครับทั้งน้ำเมือง เป็นเห็ดนะครับนี่ เดี๋ยวเมืองนะตัวนี้ เป็นบริเวณนะครับ กว้าง นะเดี๋ยวเมืองก่อน ย่างไปอีกนะครับที่หน้าเอ่ยเพิ่นเห็ด นะครับย่างเอาเมืองนี่ มีปักม่วง นี่เขางาม ดอกอัญชันนี่ก็เป็นยานะครับเป็นยาเมือง หุ่นนะครับ หุ่นอีกกอไผ่หนึ่งหุ่นนี่บ่ถ้าไปเมืองนี่ เดี๋ยวสิพาไปเมืองสิมีบ่ นะกอไผ่หนึ่งกอไม้เพิ่นนี่ นะครับนี่กล้วย ฝั่งนี้ โอ้ครับมันปลูกกล้วยดีกินนะครับ นี่คือว่าคนคิด เห็นประโยชน์นะ เห็นบ่ใส่พื้นที่คุ้มหลายนะครับใส่พื้นที่คุ้มหลายนะครับ เมืองที่ละ โอ้คุ้มครับคุ้ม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  เดี๋ยวผมสิเสียมารยาทลอยไปครับ ลอยไปมันสิไปเดี๋ยวบ่นี่ เมืองก่อนโอ้มันลงไปบ่ได้เลยนี่เดี๋ยวจะหาวิธีไปก่อนครับนาทีไปมหันนะครับ นี่ครับพุ่นเพิ่นปลูกมีหอดปลูกเผามีหอด กล้วยนะครับโตเบตัดก็มีผักชะอม เนี่ยผักคะเดี๋ยวหาไล่ไปเมืองตะผุนว่าที่มีหน่อใหม่บ่ครับ ไปครับเดี๋ยวทางไปก่อน ไปแอบๆนี่แหละครับลอยไปนี่ทางไป เป็นอย่างวะ ยังเนาตายโอ้มีหอดตัวมาเขียบ ดุดไปครับ ครับ ดุดปลาไปนี่แหละ โอ้ยหมดกัดโอ้ยครับ โอ้ย นี่ นะ หญ้าเพิ่นตัดจนแปลนแล้วครับพี่อ้ายตัด เฮ้ย เฮ้ยมาเมืองโอ้นี่เพิ่นมี ต้นนี้เพิ่นไอเป็นโซลาร์เซลล์เด้ครับนี่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ คุณงอใหม่จะได้สิได้ไปหน่อยเนาะมันบุยทางไป นะ ตัด หญ้าง่วยคุ้ย พูดมีหอยกบต้น เดี๋ยวไปเมืองต้นแต่ครับต้นแต่นะ หมักทุเรียนน้อยนะครับ นะตัวนี้ เพิ่นเคยหาเห็ดได้เลยครับ แต่ผมว่าที่ขามไปมีหนามมันขามไม่ยาก นะครับดิเมืองไป บรรยากาศโอ้ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม นี่เคยมักแต้นะ เคยกินไหมครับมักแต้ แต่เป็นหน่อยเคยกินเดี๋ยวเด็กๆกินมักแต้น้อยเนาะ โอ้มักแต้นี่ ในบักแต้นี่ แต่เป็นหน่อยไปหา ดีดอันนี้ของกันอยู่ครับ ดีดเด่นขึ้นในมะขามนี่ครับ มันหมดยุคแล้ว เมืองก่อน ยางอยู่ทงหน้านะทงหน้าก็คือกันแท่นาเพิ่นไง เดี๋ยวสิพาไปเมืองไอ้หมองหน้าหมอง น้ำสะนะครับน้ำสะ เพิ่นว่า มีหยังแน่ นะยาง ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้อยู่ที่บ้านกระหวันนะครับ บรรยากาศเขางามครับปีนี้เขางามนะเมือง ปื๊ดบรรยากาศ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยบรรยากาศ เขางามแห้ง นะครับ โอ้เขาคืองามเถอะ โอ้พี่ไอพ่อตี เอิ้นเพิ่นนะครับ โปรไฟเกษตร ได้ยังเนาะครับ
ได้ก็ตามไปใส่ค่ะ
นี่มานี่ว่าจะได้เฮ็ดวะ
บ่เฮ็ดเอาเป็นขายแล้ว
บ่โอ้
มาบ่
แมน ไฟเลยอยู่หน้าบัดนี้โอ้ นี่ครับทงหน้า ท่านพี่ไอ้ผมอยู่หน้าบัดนี้นี่ โอ้ นี่ก่อไฟไงอีก ห้องน้ำ บ้านหลังน้อยหลังนี้ โอ้ยคุ้ย โอ้หน่อไม้ เตียเตียเตีย เฮ็ดยังเลยพี่ไอ้
โอ้ยนี่เสียงดังนี่เอาที มาตีเขาบ่รอบคน
บ่
โอ้บ่ได้ตีปีสองปีเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโตโอ้ ว่าแต่ออกไปขยับเลยไทยเหรอโอ้มีทาน โอ้สอบลงสีอยู่ พี่ไอ้เป็นสอบลงสีอยู่
เป็นบ่ได้ใส่2 ปีเลยนี่
ว้าย
มันก็นั่นติเพิ่นยกมาไฟบ่พอนี่จักสิพอหรือบ่นี่ลอง
เนี่ยไฟได้ไฟเกษตรบ่พ่อป่ะ
บ่ไฟมันสายมันหลักมาบ่ได้อยู่
ไปครับ สับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้ นี่ได้ นี่ นี่ อู้ใหญ่แห้ง นะครับ หน่อไม้ใหญ่มากเลยนะครับ ขอบคุณพี่ไอ้พอตีที่ให้ โอเคครับ โอ้ยเมื่อย <laughs> ได้สองหน่อเลยครับ นี่ยกขึ้นโอ้ย โอ้หนักหนักหนักนี่ นะครับโอเค เดี๋ยวกลับก่อน โอเคเดี๋ยวเปิดบอกพี่ใหญ่เพิ่นก่อน เมื่อก่อนครับ โอเคครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับและขอบคุณพี่ใหญ่หลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม